ครับก็ขอสวัสดีกับพี่ๆน้าๆที่มีใจรักในการตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับช่องน้อยโหน่งคนข้างคลองนะครับวันนี้ผมพาพี่ๆน้าๆทุกท่านมาออกหมายกันที่คลอง 10หนองเสือนะครับ คลอง 10หนองเสือหมายนี้เป็นหมายที่ผมเคยมาลงอยู่2ครั้งนะครับ แล้วก็เป็นหมายที่มีปลาใหญ่เข้าทั้ง2ครั้งเลยนะครับ ทั้งยี่สกทั้งนวลจันทร์ทั้ง ปลาช่อนนะครับ ก็มีปลาหลากหลาย แต่ว่า หลังจากนั้นก็มาก็ไม่ค่อยว่างสำหรับหมายนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้มีโอกาสมาก็เลยมาดูตรงจุดนี้ก็คือว่าง แล้วก็ผมก็เลยจะลงตรงจุดนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ คลอง 10หนองเสือนะครับ ผมเดี๋ยวเรามาดู สูตรเหยื่อกันนะครับ ผมจะผสมสูตรเหยื่อตรงที่หน้าหมายเลยนะครับ ว่าสูตรเหยื่อที่ผมใช้วันนี้มีอะไรกันบ้าง ก็คือเป็นสูตรเดิมของผมนะครับ เดี๋ยวเราไปผสมเหยื่อกันก่อนนะครับ ว่าวันนี้ผมจะใช้ เหยื่อสูตรไหน เดี๋ยวไปผสมเหยื่อกันครับผม ครับก็สำหรับสูตรเหยื่อที่ผมใช้ก็ เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นลำระเบิดนะครับ ลำระเบิด มี ไผ่เขียวนะครับ แล้วก็คนชอบเยอะสูตร2นะครับ เป็นสูตรมะขวิดดำนะครับ นี่ แล้วก็เป็นขนมปังขาวธรรมดาทั่วไปนะครับ แล้วก็ นี่ครับ น้ำหมักลูกยอเหมือนเดิมครับผมวันนี้ สูตรเด็ดนะครับวันนี้ ครับเรามาเริ่มผสมกันครับผม ก็ ทำระเบิดนะครับ ผมจะไม่ผสมเยอะนะครับ ผมจะผสมแค่พอตกนะครับ คือถ้าตกแล้วมันหมดก็ผสมใหม่นะครับ นี่ ก็ผมใช้แค่ครึ่งถุงนะครับ สูตร2อันนี้ก็ใช้1/4นะครับ1/4ของถุง แล้วก็ไผ่เขียวนะครับ แล้วก็ขนมปังขาวนะครับผม ผมไม่มีสูตรตายตัวนะครับ นี่ก็ ประเมินจากหน้างานเอานะครับ นี่นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็ ผสมนะครับก่อนผสมเราต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะครับเผื่อว่าจะมีเศษ เป็นเราไปจับฝุ่นจับแป้งจับอะไรมาเป็นครีมเป็นอะไรก็จะไปปนกับกลิ่นเหยื่อของเรานะครับอันนี้ผมล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับ น้ำหมักลูกยอ ประมาณนี้นะครับน้ำหมักลูกยอ แล้วก็ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน ตะกร้อ นะครับตะกร้อผมใช้ตะกร้อ2 เซนนะครับตะกร้อจิ๋ว2 เซน ก็ตัวเบ็ดก็เป็นจินุ 0.8 นะครับ2 ตัวบัวล่างเหมือนเดิมนะครับวันนี้ นี่ก็ ประมาณนี้นะครับทั้งเหยื่อแล้วก็อุปกรณ์ เดี๋ยวเราไปผสมน้ำหน้าหมายแล้วก็ตีเบ็ดกันเลยครับผม เดี๋ยวไปผสมน้ำกันเลยครับ ครับก็นี่ก็เป็นสภาพหมายของเราวันนี้นะครับ ตรงข้ามก็จะเป็นร้านขายอาหารตามสั่งนะครับ วันนี้ เขาสูบน้ำเข้ากันนะครับ ก็เสียงก็อาจจะดังนิดหน่อยนะครับก็ต้องขออภัยพี่ๆน้าๆด้วยนะครับ สำหรับหมายคลอง 10หมายนี้ก็คือเป็นหมายโล่งๆนะครับไม่มีอะไร นี่นะครับ สภาพน้ำ ไหลแรงเหมือนเดิมครับแล้วก็วันนี้มีลมด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม กำลังแต้มแรกครับผมวันนี้ หมานครับหมานวันนี้ มาครับนะ กำลังแต้ม2ครับวันนี้ กำลังเริ่มมีไซส์มาแล้วครับนะ ครับก็สำหรับคลอง 10 หนองเสือหมายนี้ผมก็จะตีไปตรง ที่ เครื่องสูบน้ำเลยนะครับ เพราะว่า ตีตรงข้างหน้าปลาก็จะไม่เข้านะครับ ก็ความรู้สึกนะครับที่ว่าถ้าตีไปฝั่งโน้นก็รู้สึกว่าจะมีปลาเข้าดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็เลยผมก็เลย ตีเอียงไปทางโน้นเลยนะครับทั้ง5คันเลยนะครับก็จะเอียงกันไปเลยนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปตามกันต่อครับผม มีปลา กำลังไซส์สวยๆครับวันนี้ น่าจะ สายขาวนะครับวันนี้สายขาวล้วนๆ ขยงครับนะ ปลาขยง กำมังอีกแต้มหนึ่งครับผมวันนี้โอ้ กำมังล้วนๆ มาครับสายขาวล้วนๆครับวันนี้กำมังอีกแล้วครับผม โอ้ เราก็นึกว่าปลาใหญ่ <laughs> โอ้กำมังน้อยครับหมุนมาครับหมุนซะเบ็ดหนักเลย ไซส์นี้เราไม่เอานะครับไซส์นี้เราปล่อยไปก่อนนะครับ นี่ครับโอ้ กำลังไซส์สวยๆของเรามาแล้ว โอ้ ครับก็ <coughs> หลังจากที่ตอนเช้าที่เรามาลงก็จะดูเงียบๆหน่อยนะครับเพราะว่าอากาศยังเย็นนะครับแต่ว่าพอ ตกตอนเที่ยงตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับพอตอนเที่ยงมาก็อากาศเริ่มที่จะอุ่นขึ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็จะตีไปตรงที่สูบน้ำโน่นนะครับก็พอที่จะมีตัวมีแต้มมานะครับ แต่ว่าติด ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กก็ปนกันไปนะครับแต่ว่าก็ยังพอมีแต้มครับผม แต่ว่าวันนี้ไม่รู้ว่าจะปลาใหญ่เหมือนทุกครั้งที่มาจะเข้าหรือเปล่าอันนี้ก็ ต้องตามกันครับผมไปตามกันต่อครับ ครับนะ โอ้ไซส์ สวยๆครับกำลัง มาทั้งปลามาทั้งผักครับวันนี้ โอ้กินอย่างแรงครับนะ หลุดโอ้น่าเสียดายครับ
อยู่เสมอจะกี่ปีก็ยังไม่เปลี่ยนสินะ ยังคงน่ารำคาญเหมือนเดิม
เพื่อฉลองให้การกลับมาของเจ้าจ้าพวกเราชนแก้ว
สายดิ
เอากินได้ เจ้าเจ้าเป็นยังไงบ้าง ชอบห้องที่จัดไว้ให้ไหม ฉันจำได้ว่าตอนเด็กเห็นกระเป๋าผ้าของแม่ภาษาจีนสายน้ำเงินสวย
มาครับ
ว่าชดเชยให้แล้วนะ
พอมีตัวครับพอมีตัว ครับก็ตอนนี้ผมก็เก็บเบ็ดเก็บของไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหมายคลอง 10หนองเสือวันนี้นะครับก็ เสียดายนะครับช็อตสุดท้ายเป็นช็อตที่ผมจะเก็บเบ็ดนะครับพอดีมีปลานวลจันทร์ก็คือ ไซส์พอดีนะครับอาจจะไม่ใหญ่มากนะครับก็คือเข้าพอดีแต่ว่าเผอิญว่าผมไม่ได้ดูกล้องนะครับพอดีว่ากล้องผมมันดับไปนะครับ ก็เลยไม่ได้ เห็นช็อตปลานะครับช็อตดึงปลาใหญ่นะครับก็ ไซส์ก็ถือว่าพอดีนะครับพอกินนะครับก็เสียดายพลาดโอกาสนั้นไปนะครับเดี๋ยวเราไปชมในกระชังกันดีกว่านะครับว่าวันนี้ผมจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนกันเดี๋ยวไปชมผลงานกันก่อนครับผม ก็สำหรับผลงานวันนี้นะครับ ก็เป็นสายขาวนะครับ เหมือนเดิมนะครับคลอง 10หนองเสือวันนี้ นะครับเสียดายช็อต ปลานวลจันทร์นะครับ เพราะว่าตอนปลานวลจันทร์เข้าผม กำลังจะเก็บเบ็ดแล้วก็ กล้องมันดับไปก็เลยไม่ได้ดูนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับผม ครับก็สำหรับหมายคลอง 10หนองเสือวันนี้ก็พอมีผลงานให้กับ พี่ๆน้าๆได้รับชมกันนะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะมีไซส์ใหญ่ไซส์เล็ก อาจจะกินเป็นช่วงนะครับ อันนี้ก็ แดดก็เพิ่งจะออกนะครับ หลังจากที่ตอน บ่ายๆมาก็ไม่ค่อยมีแดดนะครับ ก็ปลาก็จะกินห่างๆตัวไปนะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอฝากช่องน้อยโหน่งคนข้างคลองนะครับ ฝากพี่ๆน้าๆทุกท่านติดตามด้วยนะครับ ว่าหมายหน้าหมายต่อไปเราจะไปที่ไหนกันนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับผม